สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 19 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ผีลังเลซิลหลังโซเซดาดคาดเหตุแพงเกินไปฉีกสัญญา 67 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว โดยสโมสรแมนยูของเรานั้นผมอาจจะกลับไปตั้งหลักเรื่องหาเซนเตอร์แบ็กรายใหม่เข้ามาเสริมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี 2021 นี้ แม้จะมี shortlist ว่าจะเป็นโรแบงเลอร์นามองของเรอัลโซเซดาดนะฮะ แต่เมื่อเจอค่ายสัญญาแพงถึงราว 75 ล้านปอนด์ก็ต้องไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนกันอีกครั้ง โดยแมนยูนั้นมีแผนจะปล่อยเซนเตอร์ฮาล์ฟออก 2 คนในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ได้แก่ฟิลโจนและก็มาร์กอสโรโฮเท่ากับว่าเหลือตัวใช้งานเพียงแค่ 4 คนประกอบไปด้วยแฮร์รี่แม็กไกวร์ วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ เอริกบายี่กับทางอักเซลโตเซเบ้ ซึ่งทางผู้จัดการทีมนักลูกอมโอเล่กันชานั้นมองว่ามันน้อยไปหน่อยนะ งานนี้จึงเล็งไปยังประกันหลังตัวกลางต่างแดนจบปิ๊งนะฮะ ก็คือเลอนองมองวัย 24 ปีของโซเซดาดเพราะหน่วยก้านดี 1.87 เมตรนะฮะ เล่นลูกอากาศก็ดี ทักษะออกบอลก็แม่นยำอีกต่างหาก และก็ไร้ประวัติเจ็บเรื้อรัง อย่างไรก็ตามการรายงานจากกราด้า 3 สื่อท้องถิ่นสัญญามาว่าดาวเตะเลือดแซนแมนรายนี้มีสัญญาถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 อีกทั้งค่าสัญญาของเขาก็มหาศาลถึง 67 ล้านปอนด์ทำให้ยอดทีมแห่งซานเซบาสเตียนไม่กังวลว่าตนเองนั้นจะเสียประโยชน์ เพราะคือเด็กที่ดูดฟรีจากแรชเมื่อ 5 ปีก่อน ใช้เวลาปลุกปั้นกว่า 3 ซีซั่นจึงจะผลักดันเขาสู่ชุดใหญ่อันหนึ่งความเห็นจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวมองว่าแค่การสร้างกระแสก่อนเกมยูโรปาลีกรอบ32ทีม ซึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นต่างต้องดวลกันซะมากกว่าไหมนะผมเป็นว่างานนี้เดี๋ยวในการมองตัวแล้วก็ซื้อตัวของทางแมนยูนั้นกลายเป็นกระแสซะอย่างนั้นนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ฟานเดอร์ซาเชื่อ VVD ยังมีอนาคตกับผีแดงอยู่นะ โดยเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซานะผม CEO ของทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมส่งกำลังใจให้กับทางดอนนี่ฟานเดอร์เบกกองกลางของทางแมนยูฐานะเด็กเก่าของพวกเขาว่าคงอยู่ในแผนงานของทางผู้จัดการทีมนารอมโอเล่โซชาแม้ภาพรวม 5 เกมลีกหลังสุดนี้ทำได้แค่นั่งตบยุงข้างสนามก็ตามที โดยฟานเดอร์เบกคนนี้ซื้อมาจากทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะที่ราคา 45 ล้านยูโร โดยเชื่อมาว่าเอาไปแทนที่ปอลป๊อกบามิดฟิลด์จอมสีสัน ซึ่งสร้างดราม่าอยากย้ายออกทุกเมื่อทุกวันในชั่วโมงนี้ แต่กลายเป็นว่ามิดฟิลด์แชมป์โลกคนนี้สามารถยกระดับผลงานของตนขึ้นแบบผิดหูผิดตาส่งผลให้หน้าใหม่วัย 3 ปีรายนี้มีสถานะแค่ตัวจริงในฟุตบอลถ้วยแถมเป็นแค่เกมที่เจอกับทีมเล็กเพราะเมื่อดวลกับบิ๊กเนมจะเป็นต้องหลบให้ตัวเก๋าเสมอจนมีเสียงยุจากทางฮอลแลนด์ให้หาทางย้ายออกเสมออย่างไรก็ตามอดีตนายด่านปีศาจแดงยังมั่นใจมาว่าเด็กคนนี้มีทางให้เดินต่อในโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างแน่นอน ผมมีโอกาสได้คุยกับทางบุคลากรหลายคนที่สโมสรแมนยู พวกเขาต่างพูดเสียงเดียวกันว่าเด็กเรามีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมและก็ซ้อมดีเป็นอย่างมากมาย ตำแหน่งกองกลางที่นั่นต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยนะจะเป็นงานหินเพราะป๊อกบ้าเนี่ยคืนฟอร์มเก่งบรูโน่เฟอร์นันเดสก็คือ key man สำคัญหรือเนมันยามาติสกับทางสกอตแม็กโทมิเน่ก็ขวางทางเขาอยู่มันไม่น่าอายเสียทีเดียวเรื่องพันนี้เกิดขึ้นกับทุกทีมใหญ่ไม่ใช่หรอแน่นอนว่าค่าตัวฟานเดอร์เบกนี่ก็ไม่ใช่น้อยแต่ทางสโมสรต้นสังกัดก็ยังเชื่อมาว่าเด็กมันมีอนาคตดีอย่างแน่นอน โดยเกมล่าสุดที่ทางฟานเดอร์เบกเนี่ยเล่นตัวจริงก็คือ FA คัพรอบ 3 ชนะวัตฟอร์ดเป็น 1-0 เมื่อต้นมกราคมน่าสนใจมาว่าการดวลลิเวอร์พูลรอบที่ 4 นี้โซชากล้าจะให้เขาคนนี้เล่นได้ไหมนะผมไม่ได้ว่างานนี้ฟานเดอร์เบกนะฮะก็โดนกล่อมประสาทกันอีกครั้งบอกว่าอยู่ไปก็ไม่ได้เล่นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วย้ายออกไปดีกว่า เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทิ้งโอกาสเอาชนะเฉยเลยอินส์ผิดหวังโซชาโดนน้ำมูเข้าสิงไม่บุกใส่ลิเวอร์พูลสักที โดยพออินอดีตมิดฟิลด์คนดังจ้วกนรอมนะฮะนายใหญ่ของแมนยูที่เน้นอุดสุดขีดในเกมที่เจ้ากับทางลิเวอร์พูลโดยบอกว่ามันไม่ต่างอะไรกับที่โชเซ่มูรินโญ่เคยทำเลยเพราะบอกว่าที่จริงเกมนี้หงแดงเนี่ยมีสภาพไม่ดีสักเท่าไหร่นักจนเหมาะกับการให้ปีศาจแดงนั้นเจาะถลุงเข้าใส่ โดยพออินอดีตยอดกองกลางชาวอังกฤษตำหนินรอมผู้จัดการทีมแมนยูของเราที่ใช้แผนเล่นเน้นเกมรับในการ เจอกับทางลิเวอร์พูลนัดวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและยังเสมอกับทางลิเวอร์พูล 0-0 ถึงถิ่นแอนฟิลด์กันเลยทีเดียว โดยนัดดังกล่าวนั้นได้รับความสนใจอย่างมากมายในช่วงก่อนเริ่มวันแข่งขันนะฮะเพราะนอกจากจะเป็นทีมคู่อริกันแล้วทั้งสองทีมเนี่ยยังเป็นทีมที่ทำประตูได้เยอะแยะมากมายเป็นระดับต้นๆของลีกรวมถึงเป็นจ่าฝูงกับทางรองจ่าฝูงในตอนนั้นอีกด้วยก่อนที่สุดท้ายแล้วเกมจบลงแบบไร้สกอร์โดยในครึ่งแรกแมนยูนั้นมาเน้นเกมรับเป็นหลักนะฮะจะทำให้ทางลิเวอร์พูลได้ครองบอลเป็นส่วนใหญ่ในขณะที่ครึ่งหลังก่อนที่ทีมเยือนจะดูเล่นเกมรุกได้อย่างน่ากลัวก็ต้องรอจนถึงช่วง 20 นาทีสุดท้ายซึ่งอินคนนี้เคยเล่นให้ทั้งแมนยูและก็ลิเวอร์พูลได้เผยมาว่าแค่วินาทีแรกที่กรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกมนั่นเหรอคุณก็จะเห็นได้เลยว่าแมนยูนั้นคิดที่จะถอยลงไปตั้งรับลึกสุดๆเลยผมคิดว่าในครึ่งแรกแมนยูนั้นเล่นได้แย่มากๆเลยนะผมจำได้ดีเลยว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนที่ทางมูรินโญ่นำแมนยูมาเยือนแอนฟิลด์นั่นเหรอเขาก็ใช้แผนอุดประหนึ่งรถบัสนะฮะมาจอดขวางประตู และพอจบเกมนั้นเขาก็โดนด่าเละเทะซึ่งเกมนี้นรอมนั้นทำแบบเดียวกันเป๊ะในช่วงครึ่งแรกแน่นอนว่าเราก็รู้ว่าตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมแล้วยังไงซะพวกเขาก็จะมาเน้นเกมรับเป็นหลักอยู่แล้วใครนักเตะที่มีความเร็วสูงอย่างอองโทนี่มัตยานกับทางมาคับแรชฟอร์ดคอยเล่นงานลิเวอร์พูลผ่านทางจังหวะสวนกลับเร็วแต่ผมเคยเล่นกับทางยูไนเต็ดมาหลายชุดแล้ว และเราก็ไม่ได้ไปเยือนแอนฟิลด์โดยที่เน้นอุดเป็นหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่ออีกฝ่ายจะไปต้องเอา2กองกลางดีที่สุดนะฮะของทีมถอยไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟรวมถึงทำประตูไม่ได้2นัดติดต่อกันก่อนที่จะลงเล่นในเกมนี้ ผมอยากจะเห็นพวกเขาบุกใส่ลิเวอร์พูลเพราะอีกฝ่ายมีสภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักจนถึงขั้นมีแววมาว่าจะแพ้อย่างแน่นอนซึ่งจริงๆนั้นเป็นโอกาสทองที่แมนยูจะบุกไปที่นั่นพร้อมกับแสดงให้เห็นมาว่าพวกเขามีดีแค่ไหนแต่สุดท้ายพวกเขาก็เอาแต่ถอยไปตั้งรับลึกซึ่งนั่นทำให้ผมผิดหวังเป็นอย่างมากเลยนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะพออินส์ก็บอกว่าท้องสายทางวิญญาณของน้ำมูเข้าสิงนรกอมเราซะแล้วนะฮะเล่นแบบรถบัสอุดเฟอร์รารี่ซะอย่างนั้นโอ้ยปวดหัวกันเลยทีเดียว เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เนื้อหอมนะเราค้อนเล็งจะคว้าส่วนเกินแมนยูรายนี้เข้าไปเสริมทัพ แม้จะไม่ได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะฮะแต่ว่ามีหลายทีมร่วมลีกและก็นอกลีกที่สนใจจะดึงตัวแข้งส่วนเกินรายนี้ของทางปีศาจแดงไปร่วมทีม โดย ESPN สื่อชื่อดังระบุเลยว่าขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นยอดทีมในพรีเมียร์ลีกได้ออกมาเปิดเผยมาว่าสโมสรกำลังสนใจจะคว้าตัวแข้งปีศาจแดงแมนยูอย่างเจสซี่ลินการ์ดมาร่วมทีมในช่วงตลอดหน้าหนาวนี้และก็พร้อมดำเนินการเจรจาเพื่อสอบถามความเป็นไปได้กับทางแมนยูทันที อย่างไรก็ตามยังมีอีกหลายสโมสรที่กำลังให้ความสนใจแข้งรายนี้โดยหากนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะฮะก่อนหน้านี้ก็จะมีดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เคยให้ความสนใจอยู่ก่อนหน้านี้แต่ติดปัญหาที่ไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยอันแสนแพงของแข้งรายนี้ได้นอกจากนี้ยังมีอดีตสโมสรที่เคยให้โอกาสสมัยเล่นอาชีพอย่างนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนก็หวังจะยืมแข้งรายนี้ไปช่วยทีมหนีตกชั้นเช่นกัน นอกเหนือจาก3ทีมนี้ยังมีอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสนะฮะอย่างเช่น นิสที่ก่อนหน้านี้สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานมาว่าตัวแทนของลินการ์ดนั้นเปิดการเจรจาเบื้องต้นกับนิสไปแล้วเพื่อมองดูความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะพาแข้งรายนี้อำลาปีศาจแดงไปเล่นในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ แต่ล่าสุดทางชองปีแอร์ริแวร์ประธานสโมสรนิชเนี่ยก็ได้ออกมาสยบข่าวของทางเจสซี่ลินการ์ดกับทีมไว้โดยเจ้าตัวได้เปิดเผยยืนยันไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดและทีมไม่มีแผนจะเซ็นแข้งรายนี้เข้าทีมอย่างแน่นอน อย่างที่ทราบกันดีมาว่ามิดฟิลด์รายนี้นะครับผมหลุดจากทีมชุดหลักของทางกุนซือโอเล่กุนนาร์โซลชารวมไปถึงยังไม่มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าจะเพิ่งได้ลงสนามในเกม FA คัพรอบ 3 ที่ผ่านมาก็ตามแต่ผลงานก็ไม่ได้โดดเด่นมากมายนัก จนทำให้โดนตัดออกจากทีมชุดใหญ่ไปในท้ายที่สุดและยังไม่มีชื่อในม้านั่งสำรองอีกเลยหลังจบเกมนั้น นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางเวสต์แฮมขุนค้อนเนี่ยบอกว่าอยากจะคว้าแข้งส่วนเกินคนนี้ไปร่วมทีมซะจริงๆในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ขอเป็นช่วงซัมเมอร์ก็แล้วกันก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางนารุอมนั้นจะสูญเสียมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดนี้ออกไปจากทีมไหมต้องรอลุ้นกัน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรถสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะฮะขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ